ชมคำให้สัมภาษณ์ของท่านกันค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทกัน ท่านคะตอนนี้มีข่าวเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งของ ตำรวจตรงนี้ท่านมองว่าเรื่องนี้ในในอดีตที่ผ่านมาที่ท่านเป็นผบตรเนี่ยมีไหมคะเรื่องนี้
อืม ใครก็บอกไม่มีทั้งนั้นนะซึ่งรวมทั้งผมด้วย ถูกไหมแล้วผมไม่มีจริงๆนะที่ไม่มีจริงๆเพราะผมขึ้นเป็นผบ.ตำรวจเนี่ยนะ นะไม่ต้องมาวิ่งเต้น ใช่ไหมไม่ต้องวิ่งเต้นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองเพื่อประโยชน์ของตัวเอง นะฮะ ก่อนที่ผมจะได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ผมถูกคุณโกวิทตอนนั้นนะ ที่ได้รับมอบหมายจากคมช.ให้เป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจกลั่นแกล้งผม ย้ายผมจากจเรตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นตำแหน่งหลัก ไปเป็นที่ปรึกษา นะซึ่งไม่เคยมีมาก่อนหรอกนะเพราะเป็น ที่ปรึกษาเนี่ยเป็นตำแหน่งลอยๆไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายไง ใช่ไหมฮะ นะแต่ปรากฏว่า เผอิญช่วงนั้น นายกรัฐมนตรีนะมาจากองคมนตรี คือท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ใช่ไหมฮะ ท่านก็ควรจะ เข้าใจว่า คนเราเนี่ยกว่าจะได้เป็นองคมนตรีเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ใช่ไหมฮะไม่ว่าความรู้ความสามารถความซื่อสัตย์สุจริตความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านสุรยุทธ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ท่าน จะไม่ทำเหมือนนักการเมืองหรือว่า จะเป็นนักปฏิวัติมุตริวัตร อื่นหรอกนะฮะที่มุ่งจะ เล่นการเมือง ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ท่านไม่ทำอย่างนั้นฉะนั้นท่านจะไม่พอท่านเข้ามาถึงนะฮะ คุณโกวิทก็ยังเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ ใช่ไหมแต่เมื่อคุณโกวิททำงาน ผิดพลาดนะ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ท่านก็มา มองที่ผมเนี่ย นะที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะ นะแล้วก็แต่งตั้งให้ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ทั้งทั้งที่ตั้งแต่อดีต นะฮะจนถึงปัจจุบันเลย ไม่มีหรอกนะที่เขาจะแต่งตั้งที่ปรึกษาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะ ไม่มีนะฮะผมเป็นคนแรกแล้วก็ยังคนเดียวอยู่ ที่ได้รับการแต่งตั้งจาก ที่ปรึกษาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ความจริงผมเป็นตำแหน่งหลักมาก่อนนะฮะ คือเป็นจเรตำรวจแห่งชาตินะฮะแต่มาถูกกลั่นแกล้ง นะผมคิดว่าท่านก็คงมองเห็นว่าผมถูกกลั่นแกล้งนะฮะ ก็เลยให้ความเป็นธรรมกับผมนะฮะ และในการบริหารงานตำรวจในขณะนั้นเนี่ยนะฮะ ถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานข้าราชการตำรวจโดยตำแหน่งตามกฎหมายนะฮะ แต่ท่านก็ไม่เคยเข้ามาก้าวก่าย การทำงานของผมแม้แต่นิดเดียวเลย ท่านให้ อิสระนะในการทำงานให้เกียรติ นะผมให้เกียรติข้าราชการตำรวจมากซึ่งผมคิดว่าไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีท่านไหนนะฮะ ที่จะ ให้เกียรตินะฮะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือให้เกียรติข้าราชการกระทรวงทบวงกรมอื่นเหมือนท่านสุริยุทธ์นะฮะ และเวลาท่าน ดูวาระแล้วว่าท่าน ไม่สามารถประชุมได้มาประชุมได้ก็ดีหรือว่าวาระที่ไม่สำคัญที่ท่านไม่จำเป็นต้องมาเพราะนายกก็มีภารกิจหลายอย่างถูกไหมฮะ ท่านก็ท่านก็จะมอบหมายให้ผมเป็นประธานที่ประชุมแทนเอง นะฮะเพราะว่าใน เรื่องข้าราชการตำรวจเนี่ย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะต้องมีความรู้มีประสบการณ์มากกว่ากรรมการผู้ทรงรู้อื่นๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็ทำหน้าที่เป็นประธานกตลแทนท่านนะ หลายครั้งด้วยกัน แล้วพอจะว่าในเรื่องของการแต่งตั้งเนี่ย ในเมื่อผมไม่ต้องซื้อยศซื้อตำแหน่งไม่ต้องวิ่งเต้น แล้วก็ท่านไม่ก้าวก่ายผม เลยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นผมก็อิสระในการทำงานเมื่อผมมีอิสระในการทำงานถ้าผม นะจะแสวงหาผลประโยชน์นะ มันยิ่งเต็มที่ใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะเพราะสมัยก่อนถ้าพูดจริงๆสมัยที่นักการเมืองเนี่ยนะเขาก้าวก่ายกัน
ค่ะ
ก็โดยการ ทำบัญชีแต่ไม่เซ็นชื่อนั่นแหละ นะ ส่งมาให้จะแต่งตั้งใครบ้าง ไม่ว่าของนายกไม่ว่าของรองนายกของรัฐมนตรีของสสของนักการเมืองของพ่อค้านักธุรกิจที่ไปวิ่งเต้นนายกอะไรต่างๆนี้ก็จะส่งบัญชีมาให้ แล้วไม่เซ็นชื่อหรอก ผบ.จะทำไงได้อะ ก็นายกเป็นคนแต่งตั้งผบ.คัดเลือกผบ.เสนอกตช.ให้ความเห็นชอบกตช.นายกก็เป็นประธานอีก เพราะนายกก็เหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือใช่ไหมเขาเสนอมายังไงก็ต้องทำให้ นะ อ่ะมาดู บัญชีรายชื่อข้าราชการตำรวจอยู่ที่ไหนกองบัญชาการไหนก็ต้องแจกจ่ายไป แบบเป็นโผแต่ไม่ได้เซ็นชื่อ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วแต่กองบัญชาการก็ต้องมาพิจารณาตามนั้นพอพิจารณาก่อนก็จะเข้าประชุมกตลเนี่ย ก็ต้องเสนอไปให้นายกดูอีก ใช่ไหมเป็นไปตามนั้นไหมเป็นไปตามนั้นถึงจะประชุมได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่สมัยการเมืองแต่สมัยท่านสุริยุทธ์ไม่มีนะฮะให้เกียรติเมื่อให้เกียรติผมเราก็ต้องรักษาเกียรติแล้วผมเนี่ย นะเป็นผู้ที่ได้รับเครื่องราชอาภรณ์มีศักดิ์รามาธิบดีนะครับเหรียญรามาราเข็มกล้ากลางสมรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ ต้องดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาด้วยนะครับต่อองค์พระแก้วมรกตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ย ว่าเราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอะไรเงี้ยนะครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของแผ่นดินของพระมหากษัตริย์เนี่ยว่าเราจะทำได้ไงและในยุคผมนี่จะปลอด ในเรื่องการซื้อขายตำแหน่งมาเลยนะครับเรียกว่าไม่มีการโจทย์ขันเลยนะฮะลองไปตรวจสอบจากข้าราชการตำรวจไปสอบถามได้นะครับคืออะไรมันปกปิดไม่ได้หรอกแต่เรื่องหลักฐานเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ คือไม่มีมันก็คือบอกไม่มีแต่ถ้ามีมันก็บอกว่ามีแต่หลักฐานอาจจะไม่มีเพราะเวลาซื้อขายตำแหน่งกัน นะมันสมยอมกันเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันผิดทั้งคู่อ่ะ ใครซื้อก็ผิดใครขายตำแหน่งก็ผิดใช่ไหมแล้วมันจะบอก บอกว่ามีได้ไงมันก็ต้องบอกไม่มีถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่พอหลังจากยุคผมเนี่ยมันก็จะมีข่าวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา นะจนกระทั่งมาปัจจุบัน
ค่ะ
หรือก่อนหน้านี้มันก็จะมีอยู่ตลอดเวลาซึ่ง ผมเองเป็นอดีตข้าราชการตำรวจเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันก็ห่วงกังวลใจเหมือนกันนะฮะ ว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนี้นะถึงแม้จะยุคการเมืองพ้นไปคสช.มายึดอำนาจก็มีอีก นะครับ ผมเรื่องตรงผมก็ได้ยินลูกน้องผมข้าราชการตำรวจเยอะแยะ ก็มาบอกมากล่าวผมตลอดนะ ตำแหน่งนู้นเท่านู้นเท่านี้ตำแหน่งเท่านี้เท่านี้นะก็มันเคยจะเอานะครับเสนอมาที่เขาเท่านี้เอาไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ เขาก็ไม่เอานะฮะลูกน้องผมที่ใกล้ชิดที่มาผมมันจะไม่เอางั้นนะ นะแต่ถ้าคนอื่น นะฮะ เขาก็รู้ว่าเอากันเสียเท่าไหร่ใครเท่าไหร่รู้กันหมดนะฮะแต่ว่าถามหลักฐาน นะฮะมันจะไม่มีไง แล้วคุณประวิตรถึงกล้าท้าไงบอกเอ้ยไม่มี อ่ายุคผมไม่มีแต่มันโจทย์ขันกันหมดอ่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นที่พลเรือเอกพระจุลพูดไลน์ไปอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความจริงเท่านั้นนะฮะ ความจริงอย่างนี้นะ รัฐบาลต้องปกป้อง จะเป็นผู้ให้ข่าวผู้เสนอข้อมูลเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องการทำลายใครแล้วคุณตรวจพิสูจน์ดูสิจริงไม่จริง
ค่ะ
แต่วิธีการมันมีที่จะแก้ไข
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ทำไมไม่ทำผมเคยเสนอไปแล้ว ใช่ไหมฮะเคยเสนอไปแล้วก็คือว่าเดิมเนี่ย ตามกฎหมายนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ เป็นคน คัดเลือกข้าราชการตำรวจยศพลตำรวจเอก นะฮะ เป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติแล้วไปเสนอกตชให้ความเห็นชอบซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานเพราะฉะนั้นนายกคัดเลือกใครคนนั้นก็เป็นอะไร นะครับ มา ทีนี้ มาช่วงคุณประยุทธ์ก็มาออกคำสั่งคสชใหม่ นะฮะ ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเมื่อปีห้าเจ็ดตอนยึดอำนาจใหม่ๆเลย ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย แทนที่จะนายกจะเป็นผู้คัดเลือก ใช่ไหมฮะก็ให้ผบตรเป็นผู้คัดเลือกเสนอนายก เราไปให้คตชกตชให้ความเห็นชอบอีกที เหมือนกันไหมคุณว่าเหมือนกันไหม มันเหมือนกันแต่เป็นอีแอบไงคือแทนที่นายกจะเลือกเองก็ไปยืมมือคนอื่นมาเลือกแล้วก็อ้างว่ามันบริสุทธิ์นะ ว่าผมไม่เลือกเองเองนะแต่ถ้าผบ.ไม่เสนออยู่ได้ไหม ถูกไหมฮะเดี๋ยวก็โดนโจกเอาถูกไหม มันมันยิ่งแย่กว่าเก่าถูกไหม อ่าแล้วทีนี้พอมีปัญหาขึ้น ผมก็บอกอย่างนี้ไม่ถูกหรอกถ้านายก ประยุทธ์เนี่ยอยากปฏิรูปตำรวจเนี่ยต้องเสียสละอำนาจตัวเอง ถูกไหม นี่พอมาถึงก็ ออกคำสั่งคสช.คณะกรรมการข้าราชการตำรวจประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีข้อสอง สาม สี่อะไรเงี้ยนะ ก็ถ้านายกยังเป็นประธานการเมืองเข้ามาแทรก อยู่ดีอะถูกไหม แล้วยิ่ง นายกมาประชุมให้ มอบให้พลเอกประวิตรมาเป็นประธาน ก็เหมือนกันนะนะเหมือนกันยังไงก็การเมืองก็แทรกอยู่ดี ถูกไหมเพราะลูกน้องคุณประวิตรตั้งเยอะลูกน้องน้องคุณประวิตรคือพลเอกพระเจ้าวาดก็ต้องเยอะ แล้วคนอื่นมันจะได้รับความเป็นธรรมยังไงถูกไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การมอบเนี่ยผมก็บอกแล้วว่ามันผิดกฎหมาย นะกฎหมายที่คุณประยุทธ์เซ็นเองนะบอกให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตล เขาไม่ได้บอกว่านายกรัฐมนตรีหรือ รองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกตลเนี่ยงั้นนายกอาศัยกฎหมายไหน มามอบอำนาจให้คุณประวิตร เป็นประธานกตล เพื่อระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมอบมาดูกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ อ่ะเรื่องแผนงานงบประมาณเรื่องเนื้องานเรื่องอะไรต่ออะไรคดีความสำคัญสำคัญคุณประวิตรก็ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปที่ แต่ว่ากตลเนี่ย เขาบอกนายกเป็นประธาน นะ เพราะฉะนั้นการมอบให้คุณประวิตรมาเนี่ยมันผิดกฎหมาย ถึงได้มีการออกคำสั่งที่หกทับห้าแปดเนี่ย นะ นิรโทษกรรมเรียกว่าคำสั่งนิรโทษกรรม ว่าการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดคือวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถือเป็นการถูกต้องตามกฎหมาย นะ เพราะตอนนี้เริ่มรู้แล้วไม่ชอบ นะแล้วมาออกกฎหมาย ตกลงเพื่ออะไรนะเพื่อประโยชน์ตัวเองหรือเพื่อประโยชน์ราชการแผ่นดิน เพราะการจะใช้มาตราสี่สิบสี่นี้ต้องเพื่อประโยชน์ราชการแผ่นดินนะ ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆ แต่ออกมาเนี่ยเพื่อประโยชน์ตัวเองตัวเองจะได้ไม่ต้องรับผิด แล้วไม่ใช่เพียงแค่ผิดข้อหนึ่งข้อเดียวนะ ที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วทะลึ่งไปมอบอำนาจให้คุณประวิตรนะ ข้อสี่เนี่ยนะ กรรมการผู้ทรงวุฒิสองคน ที่ได้รับการสรรหาและเห็นชอบจากวุฒิสภา จนกระทั่งวันนี้สองปียังไม่ได้สรรหาเลย นะแล้วไอ้ที่ประชุมมันจะชอบได้ไงเพราะเขาบอกคณะกรรมการตำรวจประกอบด้วยสี่ข้อเนี่ย มันก็ต้องมาครบสี่ข้อมันถึงมาครบองค์ประกอบ นี้ไอ้หนึ่งก็ไม่มาทำหน้าที่ไอ้สี่ก็ไม่หามา แล้วเป็นไง ผิดหมดแล้วมาออกกฎหมาย ว่าให้เป็นถูกเหรอ ตกลงออกเพื่อใครก็เพื่อตัวเอง ถามประชาชนรู้ไหมไม่รู้หรอก
ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
อ่าไม่รู้ใช่ไหม ผมถึงบอกนี่ไงเพื่อประโยชน์ราชการนะแล้วผมเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วว่าปัจจุบันตำรวจเลยไม่ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก เขาให้นายกเสียสละอำนาจตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ยอมใช่ไหมเพราะอะไร อย่างที่ว่าไง มันมีผลประโยชน์อะไรอยู่ประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะ นะ ที่ผมเคยแนะนำไปว่า ให้นายกออกคำสั่งคสช.ซะเลยนะถ้าไปรอรัฐบาลที่มาจากเลือกตั้งมันก็ไม่มีทางเพราะรัฐบาลเขาก็อยากใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือแต่นายกนี่มาจาก ยึดอำนาจใช่ไหมถ้าบอกไม่ติดยึดไม่เสพติดอำนาจไม่อยู่ต่อไปก็ออกคำสั่งแม่งเลย ใช่ไหม ให้ ตำแหน่งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะให้ข้าราชการตำรวจเลือก จากรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติหรือจเรตำรวจแห่งชาติ นะเขาจะได้เลือกผู้บัญชาของเขาเอง ถูกไหมเพราะอะไร เพราะคนเนี่ยกว่าจะมาดำรงตำแหน่งจเรตำรวจแห่งชาติหรือรองผบอะไรเนี่ยนะฮะ ต้องทำงานมาตั้งสามสิบกว่าปีถูกไหม นั่นข้าราชการตำรวจจะเห็น ผู้ผู้บังคับบัญชาตัวเองคนไหนมีความรู้ความสามารถมีความเหมาะสมมีความเป็นผู้นำที่จะนำตำรวจได้ ถูกไหมฮะ อ๋อเขาจะได้เลือกได้ถูกไหม เขาจะได้เลือกได้แล้วมันไม่มีโอกาสที่จะมาซื้อยศซื้อเสียงซื้ออะไรต่ออะไรกันหรอก ถูกไหม ถึงเวลาก็ส่งชื่อเรียงลำดับเลยตามอาวุโสให้ข้าราชการตำรวจเลือกจากสถานีนี้ สถานีสถานีรวมเป็นจังหวัด จากจังหวัดรวมส่งเป็นภาคแป๊บเดียวภาคส่งมาตลอก็จบแล้ว เลือกแป๊บเดียวก็จบ นะให้เขาเลือกผู้บัญชาของเขาเอง นะแล้วนี่ผมพูดถึงรวมถึงกระทรวงทบวงกรมอื่นด้วยนะ จะแต่งตั้งปลัดกระทรวงที่ดีเนี่ยก็ควรให้ผู้ใต้บัญชาเขาเลือกเองการเมืองจะได้ไม่เข้ามาแทรกก้าวก่ายนะ แล้วเมื่อเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วการเมือง ก้าวก่ายเขาได้ตั้งแต่งตั้งเขาไม่ได้ใช่ไหมเขาก็สามารถที่จะทำงานบริหารงานไม่ไม่ว่าจะเป็นบริหารงานบุคคลองค์กร นะจะพัฒนาหน่วยเป็นรูปไหนเขาก็คิดได้ทำได้ไม่ใช่ต้องมาถูกกำกับกำชับถูกอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลา ถูกไหม นะแล้วถามว่านายกไม่มีอำนาจแล้วทำไงก็มีคุณก็ยังเป็นผู้บัญชาอยู่เพียงแต่คุณแต่งตั้งไม่ได้ คุณก็ถ้าผบตรทำผิดคุณก็ลงโทษได้ ใช่ไหมซึ่งถ้าผมเป็นผบตรผมไม่ทำผิดผมจะไปกลัวอะไร ใช่ไหมฮะ ลงโทษคนไม่ผิดคุณก็ติดคุกอยู่เดียว ถูกไหม นะฮะเพราะฉะนั้นก็ อ่าให้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวดูที่เขาปฏิรูปตัวเองได้ไหมผมว่าผบตรกว่าจะขึ้นมามันมีความคิดทุกคนน่ะ มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์น่ะแต่ อยู่ใต้การเมืองกดดันแค่ไหน ใช่ไหมต้องเอาใจนักการเมืองแค่ไหน นะ เกรงกลัว นะไม่เคยต่อสู้นี่อย่างผมเนี่ยความตายผมยังไม่กลัว ใช่ไหมแล้วผมจะมากลัวอะไรอำนาจนายก ใช่ไหม ผมยังมีปัญหากับผู้บัญชามาตลอดนะ ที่ไม่ให้ความเป็นธรรม นะคงไม่มีเวลาเวลารายการคงไม่มีเวลาให้ผมที่จะมาชี้แจงนะผมสู้มาตลอดแต่ผมก็ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้แต่ไม่ใช่ผมหงอมาตลอดเพื่อขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง นะคนละลักษณะกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยถ้าการเมืองคุณประยุทธ์อยากไปรูปจริงตำรวจจริงๆนะยังไม่ต้องคิดมากแล้วนะคืนอำนาจให้เขาไป นะให้ข้าราชการตำรวจเขาเลือกผู้บัญชาการเองแล้วหลังจากนั้นผบเขาจะเป็นตัวของตัวเองเขาอิสระได้ทำความรู้ตามความรู้ความสามารถความคิดของเขานะฮะแล้วค่อยมาแก้ไข นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลบริสุทธิ์ใจ นะฮะ หรือคุณประวิตรที่ว่ามามานั่งเป็นประธานกตลเถื่อนเนี่ยผมบอกเลย เคยพูดไปด้วยเคยมีหนังสือไปด้วยว่าคุณประธานเถื่อนนะ นะกฎหมายไม่ได้รองรับคุณนะ นะ นะแล้วคุณมานั่งแล้วคุณมาจะดำเนินคดีเขามันไม่ถูกต้องไม่แฟร์ใช้อำนาจรัฐที่มันไม่ถูกต้องนะคุณต้องเชิญคุณ พลเอกพระจุลมาเลยเฮ้ยท่านน้อง ใช่ไหมเป็นยังไงบอกมาเลยเดี๋ยวพี่แก้ไขปัญหาให้ นะเออ มันก็ทำงานร่วมกันได้อย่างนี้ปองดองอะไรว่ามีแต่สร้างศัตรู ถูกไหม มารัฐบาลยึดอำนาจมาบอกจะปองดองไม่มาหาเรื่องชาวบ้านเขาหมด คือทุกคนต้องกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงความคิดเห็นที เพียงแต่ว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ศึกษาข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้ศึกษา เพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้หรอก เอ้ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะหนึ่งไม่รู้ พอไม่รู้สองก็ไม่กล้าคิดไม่กล้าพูด หรือจะคิดจะพูดนะมันก็จะออกไปในทางที่ผิดๆกลัวอะไรไป ผมอยากถามเคยเห็นผีไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแต่มีคนหลายคนใช่ไหม
ค่ะ กลัว
กลัวผีทั้งนี้ไม่เคยเห็นผี
ค่ะ
มันถูกไหม ไม่ถูกหรอกเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว อำนาจอะไรต่างๆเราอย่าไปกลัวทั้งสิ้น ความถูกต้องเป็นธรรมเนี่ยสำคัญที่สุด มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าจะทำผิดกฎหมายเข้าใจไหมคสช.อยู่เหนือกฎหมายได้เหรอ ใช่ไหมถึงแม้คำสั่งคุณจะเป็นกฎหมายกฎหมายแต่ว่าคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายออกมาโดยไม่ชอบก็ผิดกฎหมายนะ นะครับมีหลายเรื่องนะที่ผมดูดูไว้เนี่ย
อย่างเรื่องอะไรบ้างคะที่ท่านมองเห็นว่าคสชออกคำสั่งมาแล้วไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย
เอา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 เดียชัดๆเร็วๆนี้ก็คือที่บอกคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการตำรวจทั้งหมดเนี่ยให้มันชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ก็นึกมันผิดกฎหมายคุณมาออกคำสั่งว่ามันชอบด้วยกฎหมายได้ไง ใช่ไหม มันไม่เป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะ ใช่ไหมที่ให้อำนาจคุณนะ นะ
ท่านคะท่านมองว่าภาพรวมของการแก้ปัญหาคอร์รัปชันของ ในยุครัฐบาลคสชตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านมีการแก้ปัญแก้ปัญหาคอร์รัปชันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงกว่าเดิมคะท่าน
ผมไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยนะเรียนตรงนะ พอเริ่มจัดตั้งคณะมนตรีเรื่องอะไรจำได้ไหม ไมโครโฟน
อ๋อไม่
<laughs> ในห้องประชุม
<laughs> ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย ก็ทุจริตกันแล้ว แล้วก็ไม่เคลียร์ออกมาให้ชัดเจนนะ
ไม่ทองคำ
นะ
ค่ะ
หนึ่งราคาก็แพงสองก็ไม่ได้ดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ผิดหมดเลยแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้คนจัดการก็ยังเฉยอยู่สบายสบาย แล้วก็พูดอยู่ตลอดเวลาตัวเองดีตัวเองดีคนไทยต้องดีคนไทยต้องอย่างนี้ต้องทำเพื่อพระเจ้าอยู่หัวเพื่ออะไรแต่ก็เห็นว่ามึงก็ทำผิดๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ทำอะไรกัน นะ แล้วพูดจริงๆแล้วเมื่อมายึดอำนาจเนี่ย เพราะสาเหตุอะไรเราไม่ต้องพูดเบื้องหลังการการมายึดอำนาจนะ
ค่ะ
นะเพราะผมก็มีหลักฐานเหมือนกันแต่ผมก็รู้ ใช่ไหมแต่คนไทยอีกจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมันคืออะไร ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเมื่อยึดอำนาจ ผมเรียนตรงๆคุณจะมาผิดมาถูกจะยึดอำนาจ จะปกครองยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณทำให้ดี ผมก็ยอมรับนะ
ค่ะ
เหมือนจีนปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ใช่ไหม ผมก็ยอมรับนะ เพราะเขาพัฒนาประเทศเขาเจริญก้าวหน้าอะไรต่างๆเยอะแยะผู้นำแต่ละคนเขาโอ้โห เยี่ยมยุทธ เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ของเราแม่งมือสมัครเล่นกันทั้งนั้นนะเราจะไปทำแบบเขาได้ไง ถูกไหมอายึดอำนาจมาเอ้าใครจะเป็นอะไรก็เป็นไป ใช่ไหม อ่าผมก็ดูทำดีผมก็จะ ยอมรับอะนะหรือจะอยู่ไปห้าสิบปีสิบปียี่สิบปีก็โอเค นะมันบ้านเมืองเจริญก้าวหน้าแต่อย่างที่บอกไว้ไงพอเข้ามาก็เริ่มนะ นะแต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของบุคคล
อืมบุคคลในรัฐบาล
บุคคลในรัฐบาลทุจริตกันแล้ว
ค่ะ
แต่มันเกี่ยวกับห้องรัฐบาลไงก็ใกล้ชิดคุณขนาดนั้นคุณยังไม่จัดการ ถ้าคุณจะว่าดีได้ยังไงใช่ไหม แต่ต่อมาแทนที่คุณจะทำเฉพาะในกรอบ ที่มันขัดแย้งกันเพราะก่อนนั้นมันขัดแย้งกัน เพื่อไทยบอกเลือกตั้งก่อนปฏิรูป
ค่ะ
ประชาธิปัตย์บอกปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ค่ะ
เกี่ยวกับการเมืองเท่านั้นใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย แล้วมีการยืมงานก็ ปฏิรูปเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งเลือกตั้งอะไรก็พอรัฐธรรมนูญก็ไปไม่ต้องไปฉีกทิ้งทั้งหมด นะของดีๆมีเยอะก็เอาเฉพาะเกี่ยวกับการเลือกตั้งดีก็พอ
ค่ะ
ใช่ไหมมันจะได้จบเร็ว แต่เห็นไหมความลับก็ออกมาแล้ว ดอกเตอร์ปื๊ดก็ออกมาแล้วว่าเออ ไอ้ที่ไม่รับร่างเนี่ยเพราะเขาต้องการอยู่ยาว ถูกไหม
ซื้อเวลา
ซื้อเวลาต่อไปจะได้มาร่างใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะความลับมันก็ออกมาแล้วทั้งที่ความจริงคนมันก็เห็นกันหมดนะ ว่าไอ้ที่ล้มล้มเพราะอะไร ไอ้สปชสปททั้งหลายเนี่ยที่เขาตั้งเข้าไปนะนะ ขืนก็ไม่สั่ง นะ ให้ให้ให้ล้มเริ่มนะมันไม่ล้มหรอกมันก็ต้องยกมือสนับสนุนนะนี่ก็ต้องเพราะสั่งดังนั้นนะใช่ไหม นี่มันก็จะมีโครงการต่างๆเลยที่ที่ทำมาเนี่ยนะ ซึ่ง เห็นว่า มันแพงกว่าไอ้ไอ้ก่อนตั้งเยอะแยะใช่ไหมเรื่องอย่างเรื่องรถฟงรถไฟนะ
ค่ะ
ไม่ต้องพูดตัวลงตัวเลขผมขี้เกียจจำใส่สมองใช่ไหมไม่เหมือนคุณสมัคร เศรษฐตังค์ยังจำได้เลย
เป๊ะเป๊ะ
ฮะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เนี่ยผมแต่มันแพงกว่า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ของด้อยกว่าอีกอะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับ นะ แล้วอุทยานราชภัฏเป็นไง
เงียบแล้ว
ก็ทุจริตทั้งนั้นน่ะนะ จะมาให้สตงตรวจ สตงบอกว่าถูกต้องสตงได้ไปตรวจสอบเฉพาะไอ้ ไอ้ในหน้า ใช่ไหมในออสอะไรนะใช่ไหม อ่าไปรับเงิน อ่าในหน้ามาอะไรต่างๆนะแต่ว่าเอาไปคืนเรียบร้อยแล้วครบสมบูรณ์แล้วถูกต้องมันไม่ใช่ มันต้องมาดูเงินใช่ไหมจากรัฐบาลที่จ่ายมางบเพื่อการนี้เงินบริจาคมีจำนวนเท่าไหร่ไปลงบัญชีถูกต้องไหมจะจัดซื้อจัดจ้างทำตามระเบียบสำนักนายกไหมหรือทำกันเองโดยพลการไม่ได้สนใจเลยคิดจะเอาคนนู้นมาทำคนนี้ก็ทำไม่ทำตามระเบียบที่มีอยู่ราคาเป็นยังไงอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
ทำไมเอาในกอในขอมาปั้นโอ้ถ้าอยาก ได้พระรูปดีๆทำเพื่อพระมหากษัตริย์ โอ้ต่างประเทศก็ฝีมือขนาดไหน ใช่ไหมยังดูพระบรมรูปรอห้า
ใช่
เห็นไหม
ค่ะ
ที่ที่ลานพระบรมรูปเนี่ยคนไทยไม่มีสิทธิ์ทำนะ
ค่ะ ค่ะ
นะจ้าง ชาวฝรั่งเศส ทำใช่ไหมแล้วเนี่ยช่างไหนก็ไม่รู้ทำนะฮะ แล้วคุณภาพจะเป็นไง นะใส่เหล็กใส่ทองแดงใส่ทองเหลืองใส่อะไรต่ออะไรไปเท่าไหร่ครบสเปคไหมฝีมือคนไทยไม่ถึงหรอก ถ้าจะทำเพื่อสถาบันต้องเราต้องยอมรับนะว่าต้อง ต้องใช้ช่างต่างชาติถึงแม้จะแพงกว่านี้ก็ก็ต้องทำแต่วันนี้สัวสัวรั่วๆไปอย่างเงี้ยมันไม่มีคุณภาพเลยหรอกนะ นะ แล้วสตง ตรวจสอบแล้วเป็นอย่างนี้แล้วไปปปชตรวจนะปปชก็เข้าตั้งทั้งนั้นอ่ะ ไม่เห็นว่าประธานปปชไปใคร เลขาคุณประวิตรถูกป่ะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไปหมดอ่ะนะเพราะฉะนั้นมันมันไม่โปร่งใสถึงแม้จะยุคการเมืองพ้นไป คสช.มายึดอำนาจก็มีอีกแต่ว่าถามหลักฐาน นะฮะมันจะไม่มีไง แล้วคุณประวิตรถึงกล้าท้าไงบอก เอ้ยไม่มี อ่ายุคผมไม่มีแต่มันโจทย์ขันกันหมดนะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นที่พลเรือเอกพระจุลพูดไลน์ไปอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งนั้นนะฮะ ความจริงอย่างนี้นะ รัฐบาลต้องปกป้อง จะเป็นผู้ให้ข่าวผู้เสนอข้อมูลเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องการทำลายใครแล้วคุณตรวจพิสูจน์ดูที่จริงไม่จริง อำนาจอะไรต่างๆเราอย่าไปกลัวทั้งสิ้น ความถูกต้องเป็นธรรมเนี่ยสำคัญที่สุด มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าจะทำผิดกฎหมาย เข้าใจไหมคสช.อยู่ในกฎหมายได้เหรอ ใช่ไหมถึงแม้คำสั่งคุณจะเป็นกฎหมายกฎหมายแต่ว่าคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายออกมาโดยไม่ชอบก็ผิดกฎหมายนะ มีหลายเรื่องนะที่ผมดูดูก็คือที่บอกคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการตำรวจทั้งหมดเนี่ยให้มันชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ก็นี่มันผิดกฎหมายคุณมาออกคำสั่งว่ามันชอบด้วยกฎหมายได้ไง มันไม่เป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะ ใช่ไหมที่ให้อำนาจคุณนะ แล้วมีการยื่นอำนาจก็ ปฏิรูปเฉพาะเกี่ยวกับการเลือกตั้งดีก็พอใช่ไหมมันจะได้จบเร็ว แต่เห็นไหม ความลับก็ออกมาแล้วดร.ปื๊ดก็ออกมาแล้วว่าเออ ไอ้ที่ไม่รับร่างเนี่ยเพราะเขาต้องการอยู่ยาวคือเวลาต่อไปจะได้มาร่างใหม่ แล้วอุทยานราชภัฏเป็นไง
เงียบเลย
ก็ทุจริตทั้งนั้นน่ะนะ จะมาให้สตงตรวจ สตงบอกว่าถูกต้องสตงได้ไปตรวจสอบเฉพาะไอ้ ไอ้ในหน้า ใช่ไหมในออสแล้วสตงตรวจสอบแล้วเป็นอย่างนี้แล้วไปปปชตรวจนะปปชก็เข้าตั้งทั้งนั้นอ่ะ ไม่เห็นว่าประธานปปชไปใคร เลขาคุณประวิตรถูกป่ะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไปหมดอ่ะนะ